เปิด หก ดาราทายาทนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ได้เป็นพระเอกนางเอกดังของช่องเรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวเหล่าทายาทคนบันเทิงที่เราเคยเห็นกันตั้งแต่เล็กๆ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว แถมยังมีความสามารถครบเครื่อง หนำซ้ำยังถอดความสวยความหล่อตามพ่อแม่มาเป๊ะ เรียกว่าออร่าจับกันเป็นแถว โดยที่ผ่านมาก็มีลูกดาราหลายคนที่เดินตามรอยพ่อแม่ทำงานในเส้นทางสายบันเทิง มีผลงานสร้างชื่อมากมาย จนคนเอ่ยปากชมว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ ซึ่งงานนี้เราจะพาทุกคนมาเปิด หก ดาราแท้จริงเป็นทายาทนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ได้รับบทเป็นพระเอกนางเอก โดยจะมีใครบ้างนั้น มาเริ่มกันที่คนแรก นั่นคือพระเอกหนุ่มอย่างภณ ณวัสน์ เขาคือทายาทของอ้อม ชณุตพร วิศิษฏโสภณ อดีตนางเอกไทยภาพยนตร์เรื่องเพื่อนแพง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก และเป็นนักแสดงหนังเรื่องพลอยทะเล พศสองพันห้าร้อยสามสิบ จากภาพถ่ายคู่แม่ลูกในปัจจุบันทำให้เห็นว่าความสวยของคุณแม่นั้นยังคงปรากฏชัด จนไม่ต้องสืบเลยว่าภณ ณวัสน์ได้โครงหน้าตาดี ฝีมือการแสดงเก่ง รับมาจากใคร ส่วนคุณพ่อคือพลตำรวจตรีทัดธงศักดิ์ ผู้พันธชสิงห์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลอีกด้วย ต่อมาคนที่สอง นั่นคืออดีตนางเอกดังอย่างกุญแจซอนป่านทอทอง ทายาทของนึกคิดบุญทอง นักแสดงมากความสามารถอีกหนึ่งคนที่แม้ปัจจุบันจะแยกบ้านอยู่กับผู้พ่อและไม่ได้ติดต่อกันเท่าไหร่ เนื่องจากสาวกุญแจซอนเองก็รับหน้าที่แม่และไม่ค่อยมีผลงานในวงการบันเทิงมากนักเหมือนปัจจุบันแล้ว ต่อมาคนที่สามนั่นคือกองทัพพีคบุตรชายคนเก่งของปราบยุทธพิชัย ทั้งนี้กองทัพพีคเซ็นสัญญาเข้าสังกัดช่องน้อยสีแล้วเป็นที่เรียบร้อย และมีผลงานอย่างเรื่องให้รักพิพากษา Dare to Love ประกบคู่กับนางเอกเบอร์ต้นอย่างเบลล่า ราณีแคมเปนที่ช่วงหนึ่งแฟนๆก็จิ้นทั้งคู่มากจนแอบจับตาดูความสัมพันธ์อยู่ไกลๆอีกด้วย ต่อมาคนที่สี่นั่นคือนางเอกสาวสวยอย่างแม็กกี้อาภาบุตรสาวคนสวยของนักแสดงรุ่นใหญ่อรุณภาวิไลที่เคยโด่งดังในภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยกับความใจกล้าใจถึงเปลือยอกถ่ายทำงานนี้หนุ่มๆตาค้างกันเป็นแถว นอกจากนี้เธอยังมีผลงานทั้งละครทั้งมิวสิกวิดีโอมากมาย แถมความน่ารักสดใสก็โดนใจชายเป็นทิวแถวอีกด้วย ต่อมาคนที่ห้านั่นคืออดีตนางเอกสาวสวยอย่างสายเจริญปุระที่เป็นนักแสดงของทายาทรุ่นใหญ่ในตำนานอย่างรุจรณภพที่ฝากผลงานการแสดงไว้มากมาย และคนสุดท้ายคนที่หกนั่นคือพระเอกสุดหล่ออย่างนายณภัทรบุตรชายของแม่หมูพิมพากาเสียงสมบูรณ์อดีตนางเอกชื่อดังของยุค